ด่วนด่วนมาแล้วรัฐบาลไทยงวดใหม่อาจารย์นอตตี้ฝ่าวเบิงฝ่าวจดไว้หา lottery เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมิน ในวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนเนาะจ้ะเป็นจังไดกันเนี่ยเนาะงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนมีผู้ใดโชคดีมีโชคมีลาภกันแน่บ่จ้ะคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่เนาะจ้ะงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อพี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดสุยตกท้ายด้วยแนวทางของควายนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานของที่ผ่านมา หนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เขาแนวทางของออมสินเนาะจ้ะนั่นก็คือศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็ แปดสี่สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะให้เขาออมสิน ส่วนรัฐบาลไทยบ่เข้าเนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเลขมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะจ้ะตามต่อกันเลยพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์นอตตี้เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง พี่น้องก็ฝากจดไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากไปหา lottery กันเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักศูนย์คือเก่านะพี่น้องเด่นนี่เด่นศูนย์ซึ่งก็ได้แก่ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์แปด สามโตศูนย์สี่เจ็ดและศูนย์สี่แปดจ้ะศูนย์สี่เจ็ดและศูนย์สี่แปดเม็ดเดียวเพิ่นฟันให้ไปที่ศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็ยังให้เลขโตเก่าอยู่เนาะจ้ะซึ่งอีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อพี่น้องเนาะ ออกแล้วก็ออกอีกได้เช่นกันนะพี่น้องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะจ๊ะบ่มีหยังแน่นอนพี่น้องให้เลขเด่นโตเก่าเนาะจ้ะนั่นก็คือหลักศูนย์ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์แปด สามโตศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่แปดเม็ดเดียวศูนย์สี่จ้าฝากหา lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดสุยกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือสามหกหกสาม เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้าซึ่งก็ปล่อยมาให้แล้วสองโตหกหางเนาะจ้าซึ่งก็ได้แก่แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และห้าสามจ้าแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและห้าสามแนวทางแอดสุยจ้าแค่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของควายนำโชคกันต่อเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้านั่นก็คือสามหก หกสามเด้อพี่น้องเด้อสามหกหกสาม ไปต่อกันที่สิบหกพฤศจิกายนกันต่อเลยจ้ะปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง สองโตบนล่างเนาะจ้ะให้มาที่ห้าสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ห้าสองต่อด้วยห้าศูนย์ ห้าสามและห้าเก้าจ้ะ ห้าศูนย์ ห้าสามและห้าเก้าเน้นห้าสองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางควายนำโชคแคบไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะแนวทางแอดสุยควายนำโชคแคบไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูก แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า